นี่คือเรื่องราวที่อาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกไม่สบายใจ สาวคนหนึ่งซื้อ iPhone ผ่านร้านดังในแอปพลิเคชันยอดนิยม แต่พอแกะกล่องออกดูเครื่องกลับมีปัญหาใหญ่โต แต่สุดท้ายก็เคลมไม่ได้อีกต่อไปไม่น่าเชื่อใช่ไหม มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมเรื่องนี้ถึงดูยุติธรรมน้อยนักสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆ สาวคนนี้ได้เล่าถึงปัญหาหลังจากซื้อ iPhone ผ่านร้านในแอปดังอย่าง Shopee เธอโพสต์ข้อความในกลุ่ม Facebook ชื่อ พวกเราคือผู้บริโภค ลิงก์กลุ่ม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุ๊ป สแลช หนึ่ง หก เจ็ด สาม เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก หก เก้า เก้า สแลช question mark ซี เอฟ ที่ ศูนย์ C O สอง L เก้า F N W F J I P ห้า B N หก K J ศูนย์ J C F Q J K สาม C D สี่ A A สอง J X W เก้า M ยี่สิบห้า W J M D ห้าสิบ ทู W B C F A เก้าสิบสาม โมเดียม ศูนย์ J Q X B G ศูนย์ U สี่ Y X M X J ห้าสิบเอ็ด J W C สอง C P R เพื่อขอคำปรึกษาความว่าผู้ชายของเธอซื้อโทรศัพท์ iPhone สิบสาม จากร้านดังใน Shopee แต่หลังจากเปิดเครื่องแล้วพบว่าหน้าจอมีรอยเหมืออนมีน้ำไหลเช็ดอย่างไรก็ไม่ออกเธอจึงแจ้งร้านเพื่อขอส่งคืนสินค้า แต่ที่น่าสนใจคือร้านกลับส่งสินค้าคืนโดยแจ้งว่าไม่เข้าเงื่อนไขการคืน เพราะลูกค้าได้แกะของออกจากกล่องซีลแล้ว และไม่มีหลักฐานตอนเปิดกล่องเธอเลยถามกลับว่ารู้ยังไงว่าสินค้ามีปัญหาก่อนซื้อถ้าไม่แกะกล่องดูร้านตอบมาว่าถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นจะมีศูนย์บริการของ Apple ให้ลูกค้าใช้บริการตรวจสอบ เธอจึงโทรสอบถามศูนย์ Apple ล่วงหน้าและเบื้องต้นได้รับแจ้งว่าถ้าเป็นปัญหาจากซอฟต์แวร์จะเคลมฟรี แต่ถ้าเป็นปัญหาจากตัวเครื่องภายนอก หรือหน้าจอภายนอกอาจต้องเสียค่าบริการเองเธอแจ้งเรื่องนี้กลับไปยังร้าน และถามว่าถ้าต้องจ่ายเองลูกค้าต้องทำยังไงร้านยืนยันว่าต้องจ่ายเองจริงๆเธอจึงสงสัยว่าควรทำอย่างไรต่อไป เพราะมีหลักฐานการแกะสินค้าทุกขั้นตอนแต่ร้านตีกลับ ไม่รับเหมือนโยนความผิดให้ลูกค้าต้องรับผิดชอบเอง หลังจากโพสต์มีผู้ใช้หลายคนเข้ามาให้คำแนะนำมากมายเช่นไม่แนะนำซื้อโทรศัพท์หรือ iPad ผ่านออนไลน์ เพราะถ้ามีปัญหามักโยนให้ไปเคลมที่ศูนย์ ซึ่งสุดท้ายลูกค้าอาจต้องจ่ายเพิ่มเองบางคนก็บ่นว่ามีประเด็นกับร้านนี้หลายครั้งแล้วทำไมแอดมินจึงไม่ตรวจสอบการทำงานของร้านร้านต่างๆ ยังแยกไม่ออกว่าการรับประกันแบบจำกัด Limited Warranty นโยบายเวียมาการรับประกันมาตรฐาน Standard Warranty หรือความเสียหายด้านความสวยงาม Cosmetic Damage จากโรงงานคืออะไร สำหรับความเสียหายด้านความสวยงามแบบในเคสนี้ ซึ่งเป็นรอยหรือความบกพร่องที่มองเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่แกะกล่อง ผู้บริโภคมีสิทธิ์ขอเปลี่ยนหรือคืนเงินจากร้านที่ซื้อถ้าไม่สำเร็จก็แจ้งพิพาทผ่านระบบ Shopee ได้เลยศูนย์บริการของ Apple นั้นใช้สำหรับซ่อมฮาร์ดแวร์ที่เป็นปัญหาภายใต้การรับประกันแบบจำกัด หนึ่ง ปี โดยฟรีสำหรับความผิดพลาดจากการผลิต หรือประกอบที่ส่งผลต่อการใช้งาน แต่มันไม่คุ้มครองอุบัติเหตุ หรือความเสียหายด้านความสวยงามเช่นสีลอกรอยขีดข่วนหรือการประกอบที่ไม่สมบูรณ์ถ้าซื้อมาพบปัญหานี้คุณมีสิทธิ์คืน สินค้ากับร้านและร้านต้องไปพิพาทกับผู้นำเข้าสินค้าเองไม่ใช่โยนปัญหาให้คุณเป็นผู้รับผิดชอบ ให้เถียงกับร้านตามนี้เลยถ้ายังไม่ได้ผลลองปรึกษาสภาองค์กรของผู้บริโภคดูนะ เพื่อความยุติธรรมมากขึ้น ต่อมาผู้โพสต์ก็คอมเมนต์ขอบคุณทุกคน และบอกว่ากำลังอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดปกติเธอซื้อ iPhone ที่ศูนย์ตลอดเพราะไม่เคยซื้อออนไลน์แต่ครั้งนี้ซื้อผ่านออนไลน์เพราะซื้อให้น้องใช้และใน Shopee มีบริการผ่อนชำระเลยคิดว่าร้านดังน่าจะเชื่อถือได้กดซื้อไป สำหรับการกดคืนสินค้าเธอบอกว่ากดคืนแล้วยื่นพิพาทแล้ว แต่โดนตีกลับเพราะร้านแจ้งว่าไม่อยู่ในเงื่อนไข เพราะเปิดเครื่องและแกะซีลแล้วให้ไปติดต่อศูนย์เอง ถ้ามีค่าใช้จ่ายนอกก็ต้องจ่ายเอง ล่าสุดเธออัปเดตอีกครั้งว่าเปิดข้อพิพาทแล้วไม่ได้คืนตรงกับร้าน แต่ลองแชทคุยกับเจ้าหน้าที่พวกเขาขอคลิปปกหลักฐานเธอส่งคลิปยาวประมาณ สาม นาที แต่ส่งทีเดียวไม่ได้เลยตัดเป็น สาม คลิปสักพักพนักงานโทรแจ้งว่าคลิปตัดแบ่งใช้ไม่ได้ให้ส่งทางอีเมลเธอส่งไปพนักงานโทรยืนยันได้รับแล้วให้ส่งคืนสินค้าและถ่ายคลิปตอนแพ็คส่งส่งให้เจ้าหน้าที่อีกทีเธอ ก็ทำตาม ส่งของไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พอ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ระบบแจ้งได้รับแล้วกำลังตรวจสอบวันที่ สี่ พฤศจิกายน ระบบตอบพิพาทว่าปฏิเสธ เพราะไม่อยู่ในเงื่อนไขและตีของกลับเธอโทรกลับไปพนักงานบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอไม่มีคลิปตอนแกะกล่องบรรจุ แต่จริงๆ เธอมีหลักฐานทุกขั้นตอนในระบบบอกว่าเทียบกับร้านแล้วหลักฐานไม่เพียงพอเลยตีกลับ พอของตีกลับเธอทักร้านเขาแจ้งว่าเพราะแกะกล่องแล้วไม่เข้าเงื่อนไข ลิงก์โพสต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุ๊ป สแลช หนึ่ง หก เจ็ด สาม เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก หก เก้า เก้า สแลช โพส สแลช หนึ่ง แปด หก ห้า ห้า แปด แปด สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สแลช แต่ตรงนี้แหละที่เรื่องเริ่มซับซ้อนและน่าสนใจมากขึ้น บางคนอาจคิดว่าการซื้อสินค้าออนไลน์สะดวกสบาย แต่ถ้ามีปัญหาแบบนี้มันเหมือนโยนลูกบอลไปมาระหว่างร้านค้าและแบรนด์โดยลูกค้าอย่างเราๆต้องเป็นคนเดือดร้อนสุดท้าย และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป ทำไมการรับประกันถึงไม่ครอบคลุมความเสียหายที่เห็นชัดเจนตั้งแต่แกะกล่อง มันเป็นความยุติธรรมหรือเปล่า หรือนี่คือจุดอ่อนของระบบออนไลน์ที่ผู้ขายพยายามหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ เรื่องนี้คงจุดประกายความเห็นแตกต่างกันไม่น้อย ถ้าคุณเป็นผู้ซื้อคุณคิดว่าร้านค้าออนไลน์ควรรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้นหลังแกะกล่องหรือไม่ หรือลูกค้าต้องเรียนรู้ที่จะตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ และถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกซื้อสินค้าแพงๆแบบนี้ผ่านออนไลน์หรือในร้านจริง บางคนอาจโต้แย้งว่าร้านดังน่าจะมีมาตรฐาน แต่เคสนี้บอกเราว่าการซื้อออนไลน์อาจเสี่ยงกว่าที่คิดแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเพื่อนๆช่วยกันพูดคุยและเรียนรู้จากเรื่องราวแบบนี้กันนะ